มาแล้วครับนี่ครับปลากดเหลืองแต้มแรก ได้แต่หัววันเลยนะครับ ไป ตัวน้อยครับผม <laughs> ก็ สวัสดีนะครับ พี่น้องที่เข้ามารับชมช่องพ่อนะโมทุกคนนะครับ วันนี้พ่อนะโมก็ มาตกปลากดนะครับ พอดีฝนตก แล้วก็เลยมาลองดูสองคันนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าตีลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูสภาพไม้นะครับ นี่ครับคันเบ็ดสองคันครับ วางไว้คงสามแยกนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองนะครับ คลองลงไปนู่นนะครับ พ่อนะโมก็ตีไปไกลๆนู่น แล้วเดี๋ยว พอดีฝนตกข้างเขานู่นนะครับน้ำมันก็จะไหลลงมานะครับ เผื่อว่าปลากดมันจะขึ้นมา โอเคครับยังไงก็ช่วยติดตามรับชมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันครับว่า มีตัวก่อนนี่บุกป่าเข้ามาครับรกมากครับ <laughs> ตอนนี้ก็ เวลา6 โมงนะครับ เพิ่งลงไม้แรกนะครับยังไม่ตอดเลยนะครับน้ำยังไม่ลงครับ สงสัยจะต้องรอดึกๆหน่อยครับ พ่อนะโมก็จะนั่งรอไปเรื่อยๆนะครับ เล่นพงพางก่อน รอน้ำมานะครับ ตีแช่ไว้อย่างนี้นะครับ แต่ถ้ามีตัวไงพ่อนะโมจะเอาให้ดูนะครับ เอาแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ปลาอะไรไม่รู้ครับ มาแล้วครับปลากดเหลืองแต้มแรก มาแล้วครับนี่ครับปลากดเหลืองแต้มแรก ได้แต่หัววันเลยนะครับ หลังจากลงไม้แรกไปประมาณสัก10 นาทีนะครับ ตัวแรกก็มาแล้ว <laughs> วันนี้หมานๆนะครับผม หมานมากครับ แกะปลาเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลงเหยื่อแล้ว เดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะมีแต้มสองไหม ถ้าน้ำไหลแรงกว่านี้ผมว่าจะติดดีมากเลยครับ นี่น้ำมันไหลเอื่อยมาก แต่ก็ยังดีนะครับ ยังมีตัว มีต่ออีกแล้วครับ ต่ออีกแล้ว ไปนั่งเฝ้ามันก่อนครับ เฮ้ย ปลาน้อยเปล่าครับ อยู่แล้วเปล่าครับ ตัวน้อยมั้งครับเนี่ย ว้าย ตัวน้อยครับผม <laughs> อันนี้ปลาอะไรครับนี่ <laughs> ปลากดหรือปลาขยงก็ไม่รู้นะครับ น่าจะเป็น ปลากด <laughs> โอเคครับ แต้มที่สอง ตัวน้อยหนึ่งครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว เราต้องหาตัวใหญ่ๆให้ได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยว เราดูต่อไปนะครับ นู่นครับตะวันเริ่มตกดินแล้ว วันนี้มาคนเดียวตามเคยนะครับ ลุยเดียวตลอดครับผม น้ำก็ไหลเอื่อยเหลือเกินครับ ไม่รู้ว่าจะไหลน้ำจะมาหรือเปล่า ถ้าน้ำมานี่สวยเลยครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับ พ่อนะโมก็เปิดไฟแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ ไฟกระดวงนิดนึง หายไปเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วครับ อ๋อ พอดี หลุดนะครับ หลุดเฉยเลยครับ ลากมาหลุดตรงฝั่งนี้เอง น่าเสียดายนะครับ ติดแล้วครับผม น่าจะติด ก่อไฟไว้กันงูด้วยแล้วก็ กันยุงด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นป่ารกมากครับเนี่ย อันนี้ก็มีแต่ป่าครับ ป่าทั้งนั้นเลยครับ พอเราโวแหวกเข้ามา ไม่มีใครเข้ามานะครับ <laughs> ก็มีนักตกเบ็ดอยู่ข้างนอกก็มีนะครับ แต่เขาก็ยังไม่ได้นะครับพ่อนะโมได้2ตัวแล้ว โอเคครับหมายนี้ก็ ไม่มีตัวแล้วนะครับน้ำไม่ไหลแล้วนะครับเดี๋ยวจะย้ายหมายไปที่อีกคลองนึงนะครับ คลองนู้นเห็นมีพี่ว่าเขา มีพี่ๆเขาว่า ไอ้ น้ำสวยนะครับน้ำมา เดี๋ยวเราจะย้ายหมายไปนู่นนะครับเดี๋ยวจะลอง ดูว่าจะมีตัวเปล่า เดี๋ยวถ้ายังไงกลับมาแล้วน้ำมาถึงเมื่อไหร่ จะกลับมาหมายนี้ใหม่นะครับโอเคครับ ย้ายใหม่กันครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงหมายที่2แล้วครับลงเบ็ดแล้วนะครับ หมายแรก เป็นสะพานนะครับ พอดีฝนตกน้ำขึ้นนะครับเนี่ย คลองเมื่อกี้น้ำไม่ขึ้นครับ มองไม่เห็นนะครับน้ำขึ้นสูงเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับเดี๋ยว รอติดตามรับชม กันไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้ามีตัวแล้วพ่อนะโมจะถ่ายให้ดูนะครับ
กูว่าโดนตีนแต่
มึงมาครึ่มครึ่มครึ่มมันก็รู้เลย
มันไม่เห็นหัวกูหรอก
มีคนมาเยอะเลยนะครับวันนี้
ขนาดนี้มึงไม่เห็นหัวกูหรอก
สงสัยจะสนุกครับวันนี้ มีพี่
ระวังพลาดนะพี่โดดน้ำแล้วน่ะ
<laughs>
เนี่ยตั้งบนรถนะ
มีพี่เขาได้แล้วครับ ตัวใหญ่ไหมพี่
จะไหน
ตัวน้อย <laughs> นี่ครับคนละ2คัน2คัน ประหยัดพื้นที่นะครับแบ่งกันลง พอคนเยอะสะพานเดียว
โอ้ยนี่ยังว่าน้อยครับ
รถพ่อนะโมบิ๊กไบค์กับเขาเลยอะ <laughs> จักรยานไฟฟ้าเลยครับ
ไปหาถุงเท้าตีพึ่งอย่างนี้มึงอะ มีความตีพึ่ง ไปมึงปิดจะได้เหี้ย
แม่ง ทางนู้นมีตอดนะครับ ของผมเงียบเลยครับ เหยื่อผมไม่ดีนะครับผมเอารองเท้าแตะ ตัดแล้วก็หย่อนลงไป <laughs> ของพี่เขาใช้เหยื่อหมักของผมใช้รองเท้าแตะนะครับ มันเลยไม่ค่อยกิน ยังไม่ต่อเขาเลยครับ มีนาได้แล้วนะครับ นาเขาได้แล้ว โอ้นี่
เอาถ่ายใกล้มันตัวใหญ่
<laughs>
เล็กเจี๊ย
นี่ครับ พี่แอดส่องให้ผมหน่อย นี่ครับเห็นว่าไม่รู้ครับ ได้แล้วครับตัวหนึ่ง มานั่งอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ถ้าน้ำลงผมคิดว่าจะกินดีอยู่นะ นี่นะเขาหมักเองเนี่ย
ทำเองครับ
ไข่วัว ปลา
ไขวัวปลา
โอ
โครงไก่
้
ไขวัวปลาไส้หมู
เหยื่อนิ่มอ่ะ
อันนี้ไส้หมู
ต้องบดไหมครับ
บดครับ
ทำไงก็ได้ให้มันแหลกให้เละเลย
ทำให้มันเละ
แล้วก็ตีนุ่นให้ฟุ้งผสมกัน หยำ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  <laughs> ถูกไหมนะฮะ
ครับ
จับแล้วไม่ต้องล้างมือมาปั่นเหยื่อเลยได้
โอเคครับตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะครับ <laughs> หิวข้าวครับผม ยังไงก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับปลาก็ไม่ค่อยกินนะครับ น้ำแรงมาก ตะกั่วเอาน้ำไม่อยู่ครับแล้วก็ขยะเยอะด้วยครับ เดี๋ยวหิวข้าวเลยกลับมากินข้าวก่อนครับ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับผม เดี๋ยวดูแม่ทำอะไรกิน นี่ครับ แม่ทำข้าวทอดปลานะครับ ปิ้งปลาแล้วก็ ผัดเผ็ดปลา แกงเนื้อครับ โอเคครับเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับ ยังไงก็รอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับผม ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อนะโมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม สวัสดีครับ